สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงทุกผู้ทุกคน มาแอบซักผ้าอยู่หลังบ้านนี่เองเนาะเฮ็ดหยังอยู่บัดนี้
ล้างพื้นฝนตกมันเปื้อน ล้างผนังเฮือนนำ
อันหน้าต่างเด้อ ยู่นั่นเขาเนี่ย กระจกหน้าต่างอ่ะ เจ้าสีดแล้วมันจะฟ้องเขาไว้ในห้องนอน
คนหน่อยอยู่ห้องใด
ห้องหนึ่ง ไอ้พอเปิดประตูไว้อยู่ นั่งเฮ็ดหยังเรียบร้อยนั่งเล่นพอใจนั่งขยางออกมาเอง บ่ได้ปิดประตู วันนี้ถูพื้นเพิ่นพี่น้อง ถูพื้นหลังบ้าน พอก็เลยจับกล้องมาเบิ่งว่าเพิ่นคนเฮ็ดหยัง คนขยันแม่ความมุ่น พี่น้อง
น้ำไหลเลย ซักไปแล้วรอบหนึ่ง
ล้างมอไซค์พร้อม มีพี่น้องถามอยู่ว่าบ่าวเพชรรถใหญ่จอดไส คันนี้มีโรงรถนะ จอดนี่ล่ะพี่น้อง อันยามมื้อเช้า อันนี้เพิ่นล้างบ่าวเพชรก็เลยถอยรถใหญ่ออกให้เพิ่นล้าง ยามมื้อเช้าบ่าวเพชรสิจอดตรงนี้มันสิห่มไปฮอดเที่ยงพี่น้อง ห่มไปฮอดเที่ยงหรือว่าบ่ายโมงบ่าวเพชรก็สิถอยไปจอดข้างเฮียนทางพุ่น คันบ่ายคันเที่ยงเริ่มสิเข้าบ่ายเนี่ยมันสิห่มทางพุ่นเด้บัดนี้ ทางเถียงนาบ่าวเพชรนะ แต่ยามมื้อเช้าฮอดเที่ยงฮอดบ่ายมันสิห่มทางนี้ ถ้าเวลาจากเที่ยงบ่ายขึ้นไปมันสิไปห่มทางเถียงนา ถ้ามันแดดทางนี้เขาก็เอาไปทางพุ่น มันก็พอได้หลบแดดอยู่พี่น้อง ก็ได้จอดอยู่ มันว่าเขาอยากออกกำลังกายนำมันน่ะก็สิกวาดบ่กวาดบ่ได้เด้พี่น้องเพราะว่า ฝนตกเราเวลาฝนเศร้าเราแมงเมามันมาตอมไฟเนาะแม่เนาะ เปลือกแมงเมาเต็ม ว่านก็จัดการเทียหนึง ว่ามันคือว่าละบ้านมันอยู่สวน หน้าเนาะพี่น้องเนาะมันก็ทำอยู่ไฮ่อยู่หน้าคือกัน บ่เป็นอยู่ท้ายบ้าน แมงเมาก็มาตอมไฟคัก
แมงมัน
แมงเมาแมงมัน ถูออกแล้วบัดนี้ มันบ่ ใบอันปีกมันปีกเพิ่นน่ะนะ เวลาเพิ่นมาตอมไฟแล้วเพิ่นก็ปล่อยปีกออกสลาปีก ส่วนโตเพิ่นก็ถือแมงมดแดงมาเจาะบัดนี้ คันเพิ่นสลาปีกแล้วเพิ่นก็ไต่น้ำพื้นไต่น้ำพื้นแล้วมดแดงก็มาจัดการเพิ่นน่ะบัดนี้ มดแดงก็มาเจาะเพิ่นก็เจาะคนนำน่ะพี่น้องต้องทำความสะอาด ถามมันว่าพาข้อยไปซื้อไฟโคมแนวว่าซั่น เมื่อคืนนี่ออกไปซื้อนั่นก็ลืมไปซื้อไฟโคม ข้าเจ้าพากัน สายสุดแล้วได้แม่ ข้าเจ้าพากันไต่กบไต่เขียดกันเมื่อคืนนี่โห มาแม่เนาะ จาละวันอยู่ ไฟโคมแย่งเต็มทุ่งนา ด่างทีเดียวสองคันเลย สีดฝุ่นสีดหยังออก
ล้างฝุ่นออกซื่อๆฝุ่นมันกัด
ล้างสีดฝุ่นออกฝุ่นมันจับ
แดดมาได้ ท้องฟ้าใสละได้
เมื่อนี้ท้องฟ้าใสแต่เมื่อวานนี่ฝนฤดูร้อน พายุฤดูร้อนก็ว่าได้ <laughs> ว่านทั้งลมทั้งฝน
ก็ดีแล้วล่ะดินมันจังชุ่ม ที่ว่าล่างขวดมันยังได้แมงเมาพี่น้องเมื่อคืนนี่ปลาโต
ว่า
แมงเมาแมงมัน เปิดไฟไปได้เลยเฮือนเฮา
ฝนฤดูร้อนนะเมื่อวานเนี่ยเนาะ
ครึ้มเลย หมุนเข่าตั้นหน้าตรงหน้าต่างปิดไว้ใครเนี่ย หาซักผ้าซักผ้าอยู่พี่น้องค่ะ
ล้างมอไซค์เพิ่นพี่น้อง คู่ชีวิตเพิ่น
น้ำก็แห้ง
มันอยู่ใต้ห่มเฮียนมันก็อยากมืดแน่เด้อพี่น้อง รถนั่นก็อยู่ที่การเฮาดูแลมันนะเนาะ รถเนี่ยขอแต่อย่าล้มมอไซค์พี่น้อง สิขี่แห้งขี่เร็วขี่จั่งใดก็ บ่ค่อยห่างเด้คันเกิดว่าล้มเที่ยเดียว แม่นสิแล่นบ่ค่อยเร็วคันล้มเที่ยเดียวแล้วก็
รถข่อยมันรถหลายหม้องจะเอาอันมาคัดลงมันสิออก
ห่างโลด
ตัวมันเป็นหอย
ขอแต่อย่าขี่ล้มอันขี่ล้มเนี่ยมันเรียบร้อยรถมอไซค์ ล้างฝุ่นล้างหยังออก มันแล่นอยู่ดินแดง
ช่วงนั้นก็บ่ได้แล่นแล้ว ฝนตกแล้ว
เออ ช่วงนี้ฝนบัดนี้
ฝนตกนะถนนแห้งพุ้นละ ถนนมันเปียก ขี่บ่ได้ดอกพี่น้อง
รถลามันก็สำคัญเด้อพี่น้อง มันเป็นยานพาหนะเนาะ พาเฮาไปหน้ามาหลัง
พาไปหน้ามาหลัง
ก็สำคัญพี่น้อง
จำเป็นเลยแหละ
แม่น บ่มีรถก็บ่ได้พี่น้อง
ไปยืมชาวบ้านเขาบ่ได้ให้ยืมได้
แม่น
ยืมดูแล้วก็ตาเขียวตัว
บ่มี
เติมน้ำมันให้อยู่ แต่ยืมแน่รถนะ อ๋อ เขาบ่ได้ให้ยืมได้พี่น้อง ยืมรถยืมรางกันบ่แม่นแนว
ทุกคนทุกบ้านก็ต้องมี เป็นหนี้เป็นสินก็ต้องยอมแม่นบ่ล่ะ เพราะความสะดวกสบายของเรา แต่เฮาก็ซื้อพอกำลังที่เฮาซื้อได้
ยาวเกินตัว
ใช่ ซื้อเกินตัวแล้วก็ลำบากเจ้าของ เอาพอดีงามส่ำกำลังเฮา อันนี้บ่าวเพชร
คันนี้คือกันในจักยามใดล่ะเขาสิได้ยึดอีก สิบ่มีเงินผ่อนงวด
เอาก็มัน คันมันเป็นความจริงเฮาก็ต้องยอมรับ คันโดนยึดคืนก็ยึดคืนนั่นแหละ คันบ่มีเงินใช้เพิ่น เพิ่นก็ยึดคืน อ่ะ ข้อยคิดว่าคนในประเทศนี้ถูกยึดรถก็บ่ได้น้อยเด้อล่ะ
เออ
เพราะว่าข้อยก็เคยเฮ็ดงานแนวนี้อยู่ ข้อยก็เคยไปยึดคือกัน <laughs> แต่กี้ข้อยก็เฮ็ดงานทวงหนี้มอไซค์
ทีมยึดเด้อหมู่เจ้า
ทีมยึดนั่นแหล้ว
ทีมยึดทีมทวงหนี้ได้ไอ้เพชร
เออ แต่กี้บ่าวเพชรกัน โอ้ ไปเอาหลายคันอยู่เด้ บ่าวเพชรก็ได้ บางคนในค้างเป็น 10 งวด ตามหาก็บ่เห็นคน
บางเทื่อก็เขาจนแกะเบิดแล้วเนาะ
แม่น
เขาแกะเขาแต่งแบบบ่เหลือแล้ว ยับเยินหมดละ
บ่าวเพชรนี่หนี้เฮือนหนี้ซานบ่าวเพชรก็เคยไปทวงมาหมดแล้วเด้
กู้ธนาคาร
เออ แบบเขาเจ้ากู้ธนาคารกู้แบงก์แล้วก็บ่ได้ผ่อน แต่ว่าตอนเฮ็ดเกี่ยวกับกู้บ้าน โอน ไปทวงหนี้บ้านเนี่ย บ่าวเพชรเป็นทีมที่ไปเบิ่งเฮือนเบิ่งซานที่อยู่ซื่อๆ แต่ว่าอันมอไซค์บ่าวเพชรเป็นทีมยึดเลย บ่าวเพชรเฮ็ดทวงหนี้สองบริษัท แต่ว่าเฮาบ่เอ่ยของเพิ่น ที่บ่าวเพชรเคยเห็นนะ น้องม่วนก็ไปนำตายรอด <laughs> เอาไปนำเลยพี่น้อง ถ้าผู้ใดติดตามมาตะกี้สิฮู้จักเนาะ เอาไปนำตลอด
ดีเลยล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันอยากอันตราย เพราะว่า
แม่น
มันเสี่ยงกับการขี่รถ การขี่รถ
ขี่รถ ขี่รถไกลนำ
เพราะไงเพชรพาข่อยแหกโค้ง เจ็บกะหลายเทื่อพี่น้อง อยากบอกคนจังให้เราลาออกจากงานนะ
รถเกิด
ตายย้อนมอเตอร์ไซค์
มอไซค์เกิดอุบัติเหตุ แต่ว่าเพชรเลยเฮ็ดต่อบ่ได้
รถใหญ่ตัดหน้า
แม่น บ่าวเพชรจนเดี้ยงมาเท่าคู่มื้อนี้เลยแหละพี่น้อง เป็นแผลเป็น เป็นแผลเป็นเท่าคู่มื้อนี้ย้อนมอไซค์เนี่ย แต่ว่าคนเฮาเฮ็ดจั่งใดได้ ชีวิตมันเลือกบ่ได้ มันก็ต้องเอายามบ่มีแม่นบ่ล่ะ ต้องสู้ทุกอย่างล่ะพี่น้อง
เงินดีเด้อพี่น้อง
แม่น
เงินเดือนก็หมื่นกว่าบาทพุ้นเด้ ค่าคอมมิชชั่นอีก มันได้ค่าคอมหลายกว่าเงินเดือนพี่น้อง
ได้ค่าเคสคันละ 100 ได้กินนะ
มื้อหนึ่ง 10 กว่า
มื้อหนึ่งมันเอาไปหลายคัน
10 กว่า 10 กว่าบ้าน 10 กว่าคัน
แม่น คันพ่อเฮียนส่งให้ก็ได้เคส ค่าเคส
10 หลังก็ได้ 1,100 พี่น้อง แล่นงานเบิดมื้อเนาะ มาเทื่อ 2 ทุ่มยังบ่ได้เข้าเฮือน เพื่ออยากได้เคสนะ ก็ดีได้ล่ะพี่น้อง
แล่นอ้อมเมืองระยองนะพี่น้อง ตั้งแต่ปลวกแดง ปลวกแดงแล้วก็มาบข่า โอน เออ มาบข่า อันหนอง ไอ้ยังอีกก็ค่าย ไปบ้านค่ายเนาะ แกลง
ทั่วจังหวัดระยอง
ทั่วจังหวัดระยองเลยล่ะพี่น้อง มาบตาพุด
รับผิดชอบผู้เดียวนะ
แม่น ไปหมด
เอาพอแล้วได้เปลืองน้ำ
อันใดไกลคักอีหลีก็เอารถใหญ่ แต่รถใหญ่ไปมันบัดบ่ได้ มันบ่สะดวก มันเข้าซอกเข้าซอยบ่ได้เนาะแม่เนาะ มันเลยจำใจต้องเอามอไซค์ ดิ้นรนพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็เว้าตอนอดีตให้ฟังนะพี่น้อง ก็มีพี่น้องถามอยู่ว่า บ่าวเพชรอันเฮ็ดงานอิหยังตะกี้ ก็เลยเว้าให้ฟังในคลิปนี้เลย ทวงหนี้นี่แหละพี่น้อง ทวงหนี้มอไซค์นี่แหละ เอา สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนกับเฮียน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ